ฮัลโหล มีถาดของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการด้วยนะคะ
อันนี้คือมาในเซ็ตเหรอ
มาในเซตเลยนี่
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีตัวจุ๊บแบบนี้พี่ชาย แล้วมันก็จะลงล็อกพอดี อ่ะดูนะ
ก็คือเหนียวเหนียว ดูดเลยติด
ดูดติดแล้วก็เนี่ย ลงล็อกขอบเขาพอดีเดะนะคะ
อืม
เอาละค่ะ ก่อนอื่นขอมาแจกรางวัลกันก่อนนะคะ ยินดีด้วยสำหรับผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านนะคะ ที่ได้รางวัลจาก A Little Bear Food ค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือซื้อบิบ 4 ชิ้นแถมอีก 2 ชิ้นนะคะ ราคาดีมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีในรอบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เพจของเราเลยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้KorHer Moms and Kids นะคะ มีของมารีวิวอีกแล้ว คือต้องบอกว่าน้องนิมนี่โชคดีมาก ได้ของแบบฟรีมาเยอะ ทั้งแบบมรดกจากพี่ชายฮะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่แบบญาติๆให้มานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ เป็นเก้าอี้หัดนั่งจากอังกฤษนะทุกคน ชื่อแบรนด์ว่า Mamas and Papas นะคะ เป็นเก้าอี้หัดนั่งทานแล้วก็เล่น เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูแต่ให้ดูกล่องก่อน คือตัวเนี้ย เป็นเก้าอี้ที่ก่อนคลอดอะเล็งไว้อยู่แล้ว คือช่วงแรกๆมันจะยังไม่ได้ใช้ถูกป่ะ แต่พอเริ่มลูกแบบ นั่งได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเก้าอี้ตัวเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าใช้สำหรับ ที่กล่องเหมือนจะเขียนว่า6เดือนไว้พี่ชาย อ่ะ เนี่ย minimum 6 months แล้วก็ใช้ได้จนถึงประมาณ3ขวบหรือน้ำหนักประมาณ15กิโลนะคะ
อืม
ซึ่งตอนน้องนิมเนี่ยคือได้มาตั้งแต่แรกเกิดเลย คือเหมือนได้เป็นของขวัญเยี่ยมคลอด แต่ว่าเริ่มใช้จริงๆอ่ะใช้ประมาณตอนน้องนิม7เดือน เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้เด็กแต่ละคนก็มีพัฒนาการไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็นั่งได้เร็ว บางคนก็นั่งได้ช้านะคะ วันแรกที่น้องปุ้ยแกะตัวนี้มานั่งอ่ะ ดูทรงแล้วยังไม่ค่อยโอเค เหมือนแบบน้องยังแบบทรงตัวได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยพับเก็บไปก่อน แล้วก็ตอน7เดือนก็เอามาเริ่มใช้จริง อันนั้นเขาเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นนิดหน่อย เก้าอี้ตัวเนี้ยก็เข้ามาช่วย เสริมการนั่งให้มันโอเคมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวเนี้ยที่นกปุ้ยได้มาเป็นสี Pebble Grey นะคะ ไม่เหมือนตรงกล่องนะ คือเขาจะมี3สีมั้ง น่าจะมีเนี่ย Pebble Grey แล้วก็มีสีชมพู แล้วก็สีเขียว เราได้มาเป็นสีเทา เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลย ฮึบ
ปริง
ยัง ต้องใช้เวลา คือบางคนน่ะอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแหละ มันจะมีเก้าอี้ที่เป็นรุ่นหัดนั่งแล้วก็กินเฉยๆ แต่ว่าอันเนี้ยเขาชื่อว่าหัดนั่งทานเล่นก็คือเป็น 3 in 1 นะคะ นอกจากตัวเก้าอี้แล้วอ่ะ มันจะมีถาดอันนี้ที่เอาไว้ทานอาหาร แล้วก็ที่เด็ด ฮัลโหล มีถาดของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการด้วยนะคะ
อันนี้คือมาในเซ็ตเหรอ
มาในเซตเลยนี่
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีตัวจุ๊บแบบนี้พี่ชาย แล้วมันก็จะลงล็อกพอดีอ่ะดูนะ
ก็คือเหนียวเหนียว ดูดเลยติด
ดูดติดแล้วก็เนี่ยลงล็อกขอบเขาพอดีเดะนะคะ
อืม
ซึ่ง บอกข้อดีก่อน เก้าอี้ตัวนี้คือนอกจากน้องนิมใช้เอาไว้นั่งกินข้าวแบบตอนถอดถาดออกใช่ปะถ้าสมมติแบบเราอยากจะให้เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ก็คือเราอยาก
ก็คือไม่ เดี๋ยวนะ
ก็คือกูอยากมีเวลาของตัวเองบ้างเฮ้ย
fancy word มากเลย
แต่ก็คือเอาง่ายๆก็คืออย่าเพิ่งยุ่งกับแม่สักพักนึงได้ไหมเราอยากพักบ้างเราก็เอาถาดของเล่นนี้มาติด
ก็คือ อยาก เราอยากพักมั่ง
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเสริมสร้างทั้งแบบการมองเห็นคือสีสันมันสดใสเนาะแล้วก็การสัมผัสก็คือมันจะมีแบบ texture อ่ะพี่ชายเนี่ยมันก็จะมีตุ่มๆอันตรงเนี้ยก็จะมีกระจกเอามาดู
อืม อืม
ก็จะมีกระจกนะคะแล้วก็จะมีเสียงด้วยก็คือของเล่นมันก็จะแบบมีความกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอะไรเงี้ย ตอนนั้นน้องนิมเล่นก็คือแบบ enjoy มากเนี่ยมันจะหมุนได้หลายอย่างทุกอันก็เล่นได้แบบนี้เนาะ
อืม อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเราไม่อยากใช้ถาดเราก็แค่ดึงออกง่ายๆอย่างนี้เลยทุกคนมันจะมีแผ่นตรงนี้เป็นรูปลูกศรจะดึงออก
อ่า
แค่นี้นะคะ ส่วนตัวถาดที่เอาไว้กินข้าวอ่ะ ข้างล่าง มันจะมีที่ชักแบบนี้อยู่ก็ถ้าเราจะถอดออกเราก็แค่ดันขึ้นมาแล้วก็ถอดออกมา
อืม
แบบนี้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะที่ไม่ได้กินข้าวแค่อยากจะนั่งแล้วจับอย่างอื่นเล่นน่ะก็แค่เอาลูกมาหย่อนไว้ซึ่งตัวเก้าอี้อ่ะ มันดีมากคือตอนแรกเกิดหมายถึงว่าตอนแรกเริ่มที่ใช้ประมาณช่วง7เดือนอ่ะเราก็ยังจะเอาแผ่นโฟมอันนี้มันเป็นเนื้อโฟมนะแข็งแรงแน่นๆเลย ก็จะยังใส่แผ่นโฟมนี้ไว้มันจะนุ่มๆนิดนึง นุ่มแต่แน่นงงไหม
อืมอ๋อแน่นแน่น
ใช่แน่นวัสดุเขาดีมันก็จะมีตรงนี้ที่เป็นแบบขอบกันตกนะคะก็ลูกมาหย่อนแล้วก็เดี๋ยว เราก็จะใช้เข็มขัดเนี่ยติดไว้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องเริ่มตัวใหญ่เพราะเขาบอกว่าใช้ได้ถึง3 ขวบถูกปะ ประมาณ10เท่าไหร่วะ15 กิโลเราก็สามารถถอดแผ่นนี้ออกได้แต่นี้ยังไม่ถอดแล้วกันเนี่ย
อ๋อเผื่อก้นน้องใหญ่ขึ้น
ก้นน้องใหญ่ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้การ support นุ่มๆขนาดนั้นน้องเริ่มโตแล้วนั่นแหละแล้วก็ดึงแผ่นนี้ออกนะคะ เราก็ยังใช้เก้าอี้ตัวเนี้ยต่อได้ยาวๆ ส่วนถาดอันเนี้ยก็ work นะเพราะว่าเวลากินข้าวเสร็จอะพี่ชายเราก็ถอดออกไปล้างเลยก็ได้คือมันทำความสะอาดง่ายเนาะแล้วก็ติดง่ายมาก แค่แบบเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย แค่นี้จบ อ่ะเราติดให้ครบทีนี้จะบอกว่า ข้อดีก็คืออ่ะ นั่งเล่นกินข้าว อะไรเงี้ยสะดวกหมดแต่ว่า ความลำบากอย่างหนึ่งคือจริงๆเอาข้อดีก่อนข้อดีคือเก้าอี้ตัวเนี้ยนอกจากที่มันตั้งพื้นแบบนี้ได้อะคือมันกันลื่นใช่ปะมันสามารถเอาไปผูกติดกับเก้าอี้ผู้ใหญ่ได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเพราะฉะนั้นเวลาถ้า เราไม่ได้อยากป้อนข้าวเขาแบบที่พื้นแบบนี้ เราอยากให้เขานั่งอยู่บนโต๊ะอาหารผู้ใหญ่ด้วยกันเงี้ยเราก็เอาโต๊ะตัวเนี้ย ไปติดบนเก้าอี้ผู้ใหญ่นะคะ
มาค่ะ เราจะสาธิตการติดเก้าอี้นะคะ ไปบนเก้าอี้ผู้ใหญ่ให้ดูนะคะ เห็นเก้าอี้คือรู้เลยว่าบ้านจีนโคตรๆนะคะ <laughs> โอเค เอาเก้าอี้ตัวจิ๋วของเรานะคะ วางขึ้นไปบนเก้าอี้ผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้ยทำข้างๆให้ดูนะคะ อันนี้เนี่ย เราก็จะดึงคลิปออกมาเนาะเป็นสายนะคะ ซึ่งสายเขามี 2 อันนะ อันนึงก็คือติดข้างหลังแบบนี้ค่ะ ติดเสร็จก็สามารถดึงเข็มขัดนะคะ ให้มันแน่นขึ้นได้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบมีความมั่นคงเนาะ และคลิปอีกอันนึงนะคะ เราก็สามารถดึงสายมาแล้วก็ติดกับด้านล่างของตัวเก้าอี้นะคะ ก็เหมือนเป็นแบบ double lock นะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงให้มั่นใจว่าแบบ เอ้ย เวลาลูกเราเล่นเงี้ย มันก็จะไม่กระดกหรือว่าแบบหล่นนะคะ พอติดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะไม่ยกเยกแหละ เห็นไหม ก็คือสบายมากๆนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติออกไปข้างนอกน้องปุ้ยเคยแล้วแรกๆอ่ะเรามีเก้าอี้ที่เอาไว้ติดกับเก้าอี้ผู้ใหญ่แบบนี้แบบเดียว ก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะมันพับไม่ได้ ซึ่งมันใหญ่
อ๋อต้องยกไปทั้งอย่างนี้
มันยกไปทั้งอย่างนี้มันค่อนข้างเทอะทะเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่ะยกไปทั้งอันแล้วเราถ้าเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงแล้วเราคือเคยมีเคสที่ตอนนั้นไม่ได้เอาพี่เลี้ยงไปด้วยแล้วสามีก็ ไปหาที่จอดรถ มันไม่ได้นะเว้ยคือนุ้ก็ต้องยกอันนี้แล้วอุ้มลูกไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนคือถ้าสมมติว่าติดไปที่เก้าอี้แล้วว่าใช้ดี
ใช้ดี
แต่ว่าการแบกเนี่ยไม่น่าไหว
การแบกคิดว่าไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาง่ายๆถ้าจะไปกินข้าวในห้างอะไรเงี้ยน้องปุ้ยวันนี้ไม่ได้แต่ถ้าสมมติไปบ้านเพื่อนที่แบบเราจอดรถได้ปุ๊บยกอันนี้ไปน้องปุ้ยวันนี้โอเคหรือกินข้าวที่บ้านเราแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมีเก้าอี้แบบนึงเดี๋ยวเอาไว้รีวิวรอบถัดๆไปแล้วกันมันจะมีเก้าอี้แบบที่เฮ้ยพกผ้าสะดวกพกผ้า
พก
พับผ้าหรือเปล่า พกพาสะดวกกว่านี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของตัวนี้เพิ่มเติมก่อน นอกจากความสะดวกเมื่อกี้ที่เล่าไปทั้งหมดอ่ะมันจะมีอันนี้เว้ยพี่ชายมันปรับระดับได้คือเมื่อกี้ฐานมันแคบใช่ปะแต่ถ้าเราบิด อ้าวผิดด้านเหรออ๋อด้านนี้ขอโทษ
อะไร
นี่
โอ้โห
มันขยายฐานได้ก็คือเอาง่ายๆมันจะยิ่งแบบเสริมสร้างความ balance จริงๆตอนแรกน้องปุ้ยก็รู้สึกว่ามันมั่นคงอยู่แล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าเรากังวลว่าเฮ้ยอยากได้ความแบบปลอดภัยไปกว่าเดิมแล้วก็ขยายฐานกับอีกอันนึง สามารถบีบตรงนี้ครับผม แล้วก็ดันขึ้นก็คือปรับความสูงของเก้าอี้ได้ ถ้าสมมติลูกเริ่มโตขาเริ่มยาวขึ้นอะไรเงี้ยถ้าสมมติเรายังนั่งระดับเดิมเขาอาจจะไม่สะดวกขา
เข่าอาจจะเป็นมุมแหลมอะไรอย่างงี้เข่ามันจะชันขึ้นมา
มันจะ เขาก็จะไม่โอเคนี่
สูงขึ้นได้ด้วย
กันลื่นมากทุกคนมันไม่ขยับเขยื้อน มันเลิศอ๋อแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนิดนึงตัวถาดเนี้ยมันปรับได้2ระดับด้วยนะ
อ๋อคือใกล้กับไกล
ใกล้กับไกล
คือเด็กเด็ก <coughs> โอ้ยโทษ
เด็กอ้วนติดพุง
เด็กอ้วนเด็กผอม
เขาตัวใหญ่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะอันเนี้ยเป็นแบบถ้าวางพื้นข้อดีมันมีเนี่ยทั้งหมดประมาณนี้
เกอเกอใช่นี่กู
กูมาหากูครับผม
อึ๊บ โอเค
ฮึบ แล้วก็ นี่
ถ้าเรานั่งโหมดเนี้ยก็คือเขาจะยังสามารถเดินไปเดินมาได้อยู่ลำดับ
ใช่
ต่อไปก็คือ
ติดเข็มขัด
ขังคุกนั่นเอง
<laughs> จริงๆเราต้องบอกว่าถ้าตอนน้องนิมเล็กกว่านี้น้องปุ้ยจะติดเข็มขัดให้เขาด้วยเมื่อกี้ที่บอกว่ามีเข็มขัดแต่ว่าตอนนี้ตัวเริ่มใหญ่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้จะหลุดออกมาจากเก้าอี้ได้ง่ายๆน้องปุ้ยก็ไม่ติดเขาจะได้นั่งสบายอ่ะแป๊บหนึ่งน้องนิม
<laughs> ขังเอาไว้ อืม อืม
ขอ Busy Bear แป๊บหนึ่ง โอเคครับอ่ะ เห็นไหม จำได้หรือเปล่า
ไหนเล่นโชว์สิ
ที่หนูชอบเล่นใช่ไหมคะตั้งแต่เด็กเลยเนาะ คนนี้ใคร Baby Slot ใช่ไหม แล้วในกระจกนี่ใคร อ๋อน้องนิมเหรอ ไลออนอยู่ไหน อ๋อสิงโตอยู่นี่
เอ้ย
น้องนิมน้องนิมอันนี้มันเล่นได้ใช่ไหมมันหมุนหมุนอย่างนี้ใช่ปะ เออเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมแล้วนี้ทำยังไง บอกกู
กู กูทำไม
อ๋อสีแดงเอาสีแดงไป จุ้งสีขาวอยู่ไหนครับ อันนี้ปะ
อืม
เออใช่ไหมเนี่ยคือเขาก็จะนั่งเล่นคนเดียวได้ นานอยู่อะสักพักเลยแล้วอันนี้ก็หมุนได้ใช่ไหมคะน้องนิม
สักพักอืม
เนาะ โอเคทีเนี้ยถ้าสมมติว่าแบบเขาเล่นอันนี้เบื่อแล้วอะน้องปุ้ยก็จะดึงออกแล้วก็อาจจะเอาหนังสือเอานิทานอะไรเงี้ยมาวางต่อให้เขาเล่นเองเอ้ยจะบอกนิดนึงว่าไอ้ของเล่นพวกเนี้ยบางทีอะเขาก็จะดึงมาอมเว้ยเราสามารถถอดล้างได้อะ อ๋อเบื่ออันนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้โตแล้วอ่ะหนูเล่นอันนี้รอไปก่อน
อ๋อถอดล้างคือถอดเป็นชิ้นๆมาล้างได้
ถอดเป็นชิ้นนี่
อ๋อมี
ตรงนี้พี่ชายมันให้บีบออก
พลิกก้นมาให้ดูสิ
ใช่
หันก้นมาให้ดูโอเคอ๋อ
ถอดเป็นชิ้นเนี่ยมันแค่บีบตรงเนี้ยครับจุกตรงเนี้ย
อ๋อดึงมาล้างได้ อ๋อดึงออกมาล้างได้เลย
เออเห็นป่ะจุกตรงเนี้ย
อืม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 
บีบ เนี่ยไปล้างเป็นชิ้นๆแล้วเวลาใส่ก็คือง่ายมาก
เสียบเข้าไปลุก
เสียบเข้าไปแค่นี้เลย
โหออกแบบมาดี
เนี่ยต้องบอกว่าตอนเล็กอะน้องนิมเล่นอันเนี้ยน้องปุ้ยว่ามีแบบอย่างน้อย20นาทีเล่นได้เลย โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจเก้าอี้ตัวนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะในห้างเนี่ยที่เซ็นทรัลก็มีนะหรือว่าแบบห้างใหญ่ๆหรืออีเวนต์ว่าออนไลน์อย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปหาซื้อได้เหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ